ผู้ชายแบบไหนที่มาจีบแล้วเรียกว่าเสร่อครับ
คนที่ทำแบบเนี้ยใส่เราตะแกะเสร่อ
บอกรักไง
เกลียด
ทำไมมันน่าเกลียด
แก
แล้วทักแบบไหนที่ดูไม่เสร่อครับ
ทำความรู้จักก่อน
เช่น
ก็รู้จักกันก่อนเหมือนเรากับเธออะ
เอ้าคิมิโนโตะ
君の虜にな
ผู้ชายแบบไหนที่เรียกว่าจีบแล้วเสร่อครับ
ทักครับ
เพราะอะไรทำไมอ่ะรักครับมันผิดตรงไหนอ่ะ
ควรถามชื่อก่อนค่ะทักครับมันดูตลกค่ะ
เพราะอะไรมันถึงตลกอ่ะ
ไม่รู้ค่ะหนูตลก
ตอนนี้มึงก็ตลก แล้วทักแบบไหนที่ไม่เสร่อครับ
ชื่ออะไรคะชนแก้วได้ไหมขอไลน์ได้ไหม
อ๋อง่ายๆแบบชิวๆเลย
ใช่เดินมาแบบชอบนะคะ
อย่างเงี้ย
ไม่ชอบไม่ชอบ
ผู้ชายแบบไหนที่เรียกว่าจีบแล้วเสร่อครับ
จีบได้ปะ
ทำไมมันบอกจีบไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะจากจีบก็คือต้องคุยก่อนจะมาจีบได้ปะไม่ได้มันเสร่อเกินคุยดีๆได้ไหมแบบชนแก้วก่อนก็ได้ไม่ต้องมาจีบจีบอะไร
แล้วแบบไหนที่ไม่เสร่อ
ถ้าหล่อก็ผ่านเลยหล่อเท่ากับโสด
โอเคหล่อเท่ากับโสดผู้ชายมาจีบแบบไหนดูแล้วเสร่อครับ
แฟนไม่มาด้วยเหรอครับ แบบเนี้ยดูเสร่อ